เพื่อคุณภาพและความปลอดภัย เราจึงใส่ใจในทุกขั้นตอน Calcopa วิตามินรวมบำรุงร่างกายจากสารสกัดพรีเมียม ที่ร่วมคิดค้นและวิจัยสูตรโดยคุณเนมวรรณสินทิพยรัตน์ประธานบริหารบริษัทอโฟไดกรุ๊ปจำกัด ร่วมกับเภสัชกรหญิง ดรพรวณิชเจริญพุทธคุณหรือดรกิ่ง ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและพัฒนา สู่ขั้นตอนการผลิตจากเซนไบโอเทคโรงงานคุณภาพมาตรฐานสากลอันดับหนึ่งในประเทศไทย การันตีด้วยหลายรางวัลระดับโลก จึงออกมาเป็นสุดยอดวิตามินบำรุงที่ครบทุกความต้องการของร่างกายที่ดีที่สุด โดยวิตามินรวมเพื่อบำรุงร่างกาย Calcopa ถูกตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัย โดย Genomic International Asia Pacific Lab ที่ใช้ในการวิจัยพัฒนาสูตร Calcopa และใช้ในการตรวจสอบคุณภาพความปลอดภัย ซึ่งจะมีการควบคุมสารสกัดที่นำเข้ามา เพื่อตรวจสอบคุณภาพว่าตรงตามสเปคที่กำหนดไว้และไม่มีสารปนเปื้อน แลบวิจัยนี้ผ่านการรับรองในมาตรฐานระดับสากลก็คือ ISO 17025 โดยสูตรตำรับ Calcopa ถูกควบคุมการผลิตภายใต้โรงงานมาตรฐานสากลเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น GMP Codex HACCP ดังนั้นผู้บริโภคจึงสามารถมั่นใจในเรื่องของประสิทธิภาพ คุณภาพ และก็ความปลอดภัยได้ถึง 100% ค่ะ